เนี่ยก็มี สดสดครับผม เมื่อนี้ปิ้งปลากินอยู่ฟังพงเลยนะครับ ได้มาสดสดใหม่ๆ
ป๊าด
เนี่ยก็มี โอ้ยคุ้มค่า สุดยอด
โอ้มีแต่ตัวงามๆ
สุดยอดคุ้มค่าครับผม ได้การไปปิ้ง สดสดครับผม เมื่อนี้ปิ้งปลากินอยู่ฟังพงเลยนะครับ ได้มาสดสดใหม่ๆยังดิ้นดิ้นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยพุ่น ปลาสอยครับโตงามๆเลย โอ้ ยิ้มเดียวพ่อบ่ล่ะเฮา ใหม่ๆครับผม เอาจัดการ เมนูอาหารปลากินกับปลาครับผมมื้อนี้ โอ้ยสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วธรรมชาติบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องผมอุ้ย เอาละน้องมันสิกินบ่เบิด ตึบอ้วนน่ะ โอ้ยยังน้องมาปวดตัว ก็สิจำเกี่ยวเดี๋ยว โอ้
เสียงหัวเราะ
มันดิ้นมันดิ้น
สดเกิน
มันสดเกินครับผม มันดิ้น พานโนพานโน
ก็ปิ้งมาไปเก่ง
<laughs> เอาเรียบร้อยครับผม มาแซ่บๆนัวๆน้ำกันครับ ปิ้งปลา ปิ้งปลาข้างน้ำเลยครับผม บรรยากาศบ้านๆเอา นั่งกันเลย นั่งข้างไฟ
เมียใส่ให้
มาเด้อมาเด้อ เอาจวด บุกเจียวครับผม กินข้าวฟิงไฟครับผมยกฟังน้ำ ฮ้อนแดดก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนไฟ
ไม่ต้องคิดไป
มาแซ่บๆนัวๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย ฮาโน่มาเด้อ
แล้วเขา
ผมเลย แห้ง
มาแล้ว
เดี๋ยวมองมาใส่ครับเนี่ยเดี๋ยวมอง
ยังอายทวนๆอยู่ฮ้อนพวด เข้าเลยยับไปหมด
ไป
มาครับพี่น้องผม สุดยอดสุดเจ้า เมนูฟังพง ขออนุญาตกินก่อนพี่น้องเอ้ย
สุดยอดครับผม เมนูฟังพงเฮามือนี่